พี่เด่นครับต้นนี้เนี่ยผมดูร่องรอยแล้วเหมือนกับโดนล้มมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมคือ การเก็บแบบชาวบ้านบางทีเขาก็ขาดความเข้าใจ คือเขาก็มีการตัดตอนกิ่งบ้างเพื่อจะไม่ให้ขึ้นที่สูง
เห็นว่าต้นที่มันอายุ70-80 ปี ที่แบบว่าเป็นต้นตัวแม่โดนล้มก็มีหลายต้นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับก็มีครับก็ในด้านนี้ผมก็พยายามอนุรักษ์ไว้ก็คือพยายามรณรงค์ไม่ให้มีการตัดโค่น ครับก็
ครับผม
มีการส่งเสริมในการปลูก
คืออย่างผมมาเห็นตรงนี้ผมรู้สึกว่ามัน เหมือนกับบางทีคนเรามีของมีค่าอยู่ในมือเนาะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นประโยชน์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็ต้องคิดว่าต้องอนุรักษ์แหละครับก็คือชาวบ้านเขาอาจจะคิดว่ามันมีเยอะเราจะโค่นมันก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
แต่เขาอาจจะไม่เข้าใจว่า100ต้นมันจะมีต้นตัวแม่สักต้นสองต้นที่จะให้เขาเรียกว่าเป็นแม่พันธุ์ได้
ครับ
นอกนั้นก็เป็นต้นที่ไม่ออกดอกไม่มีเมล็ดใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ครับก็ ผมก็เอาใจช่วยครับให้มาถูกทางคือ
ครับ ครับ
หลังจากที่คุยกันผ่านทางโทรศัพท์อย่างเงี้ยฮะก็คิดว่าพี่เด่นใจดีระดับหนึ่งอ่ะวันนี้โอ้โหใจดีมาก
ครับ
ผมได้ผักหวานกลับบ้านผมว่าไม่ต่ำกว่า5 กิโลแล้วครับวันเนี้ย คือมันมีเยอะจริงๆอะครับแต่ว่า ยังไม่เห็นต้นตัวแม่เลยก็แสดงว่าต้นที่เป็นแม่ฮะ
ครับ
ต้นแม่เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะโดน ทำร้ายหรือว่าโดนโค่นไปเยอะละ
ครับ ก็ต้องไปเอาที่ป่าลึกหน่อยหนึ่ง
ปลาลึก
ครับป่าลึกกว่านี้อีก
ปลาลึกหมายถึงว่า
ป่าที่อยู่ไกลจากชุมชน
คือเขาเดินเท้าไปไม่ถึงใช่ไหม
ครับเดินเท้าไปไม่ค่อยจะถึงกัน
อ๋อเห็นพี่เด่นว่าต้องล่องเรือผ่านแก่งไปต้อง
ครับ ครับล่องเรือ ต้องเรือผ่านแก่งไปอีก
มันต้องอย่างนั้นถึงจะปลอดภัยอะเนาะ
คือ ครับผม
ก็ยังมีหวังอยู่
ครับ
นะครับก็
ก็ในส่วนตรงนี้ผมก็พยายามรณรงค์ให้มีการปลูกกันให้เยอะๆ
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าขึ้นตามธรรมชาติครับก็จะมีต้นเล็กบ้างใหญ่บ้าง
ครับอันนี้เป็นธรรมชาติเลยจริงๆครับ อันนี้คือไม่มีการแบบ มนุษย์เราปลูกเพราะว่านี่มันเป็นในของ ผมสันนิษฐานว่าเฉพาะต้นนี้ก็ไม่ต่ำกว่า20กว่าปีครับต้นนี้
20 กว่าปีเนาะ
ครับที่มันขึ้นเองโดยธรรมชาติของเขา
นกมันกินแล้วคาบมาหรือว่ายังไงครับ
โดยมากจะเป็นพวกอีเห็นครับ
อ๋ออีเห็นใช่ไหมฮะชอบกิน
ครับอีเห็นนี่เมื่อก่อนนี่แถวนี้จะมีชุมมาก ก็จะกินเมล็ดมาแล้วก็มาถ่ายมูลลง ครับ
อ๋อ
ป่าแถบนี้มันจะเป็นใน
ครับ
ที่ชุกชุมของอีเห็น
อืม
ครับ
ตอนนี้ก็กลายเป็นอาหารโดนจับกินไปหมดแล้ว
ครับ <chuckles> ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันครับ
ก็เลยทำให้
<chuckles> ก็มีอยู่
ผมว่านะครับเห็นตรงเนี้ยผมคิดว่าค่อนข้างสมบูรณ์ถ้าเทียบกับป่าที่บ้านผมนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็น่าจะโดนโค่นไปเยอะแล้วเหมือนกันเนาะ
ครับ
ต้องช่วยกันอนุรักษ์แหละครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเทคหน้าไปดู ที่ หลังลงปุ๋ยหมักพี่เด่นครับผมมีปลูกเอาไว้เราจะดูว่าประมาณ3
ครับ
ปีใช่ไหมครับได้ขนาดไหน
ครับ3 ปี ครับ
คนที่กำลังจะเริ่มปลูกจะได้มีกำลังใจเนาะ
ครับ
โอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ